มาอีกแล้ว สวยๆ แหลมๆ All New ยีราฟแคระ 2.5 นะยีราฟแคระ 2014 ตัว Z ตัวท็อปนะเบิ้งทรงเบิ้งทรงโอ้โห จัดทรงมาอย่างหล่อครับ ออกรถ0 บาท งวดผ่อนเริ่มต้น 6,000นะมา สวัสดีครับ พ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถงาม รถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินครับ ชมไว้รุ่น นะตัวนี้เป็นสีสุดท้ายเด้อฟ้าอ่อนๆ ที่จะเปลี่ยนเป็นเครื่อง Blue Power นะที่จะเปลี่ยนเป็นโฉม 1.9 หรือโฉม 3,000 ตัวใหม่นะตัวนี้เป็นรุ่นหัวกระสุนครับ เครื่อง 2,500 ตัวนี้เป็นตัวท็อปเครื่อง 2,500 Z VGS Turbo นะไอ้จัดทรงลงร้อยเรียบร้อยนะแม็กไอ้ใส่ของแพงไอ้เลยเด้อ TE 37ตัวนี้เป็นก้านยกนะเห็นไหมก้านยกมันเป็นใส่ของ SUV อ่ะนะพร้อมกับเลเซอร์แดงเห็นไหมของไม้นะนี่ไอ้เสมนะไอ้ไม่ได้ใส่ของกระจอกนะไอ้ใส่ของมีราคา มีระดับ มียี่ห้อนะ FC เห็นบ่ฟรีดาวน์ครับ จบ0 บาท นะข้างในครับพี่น้องข้างในมันมาเบาะขาดเป็นบ่ไอ้หุ้มหนังให้หนังนี่ เบิ้งแบบภายนอกเลยเหมือนไอ้ตัวท็อปสุดนะ หนังแบบเย็บแบบมีลายด้วยแล้วก็หนังเหมือนหนังแท้ เห็นไหม Defi 6ตัวนะจุงหน้าจอไม่อยู่130,000พวงมาลัย multifunction นะโอ้โหสวยงามมีเครื่องเสียงเล็กน้อย นะพอสะเดะสะดักสะดงสะเดานะสะเนาะหู นะอาร์คเดิมๆบ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำบ่ตีลังกามากครับโอ้งามแฮงมาคันนี้ เอาจบ0 บาทเสียงหวานเจี๊ยบนะไม่ต้องห่วง เสียงท่อเห็นไหมได้ยินไหม โอ้โหแบบ หวานแฮง นะเป็นตาซื้อไปจอดที่บ้านแล้วก็สตาร์ททิ้งไว้แล้วก็นอนนะเพราะว่าเสียงมันหวาน <laughs> ไอ้มักเสียงมันแห้งเสียงมันแบบมันเดินมันแบบ มันเดินแบบหวานมากอ่ะหวานมาก ออกรถ0 บาทครับพี่น้องฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนจัดได้ทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้บริการเฮ็ดสัญญาทันทีส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านทุกค่าใช้จ่ายจบ0 บาทนะเดี๋ยวเปิดของเครื่องกันแป๊บนึงไฟโปรเจคเตอร์ครับ นะตัวนี้จะเป็นปี 2014 แท้นะปี 14 แท้เขาจะเบิ่งไหนครับระหว่างรถปี 14 15ข้อแตกต่างระหว่างปี 13 กับ 12 เห็นไหมมันจะเป็น daylight LED นะคันเป็นตัวเก่าๆมันก็จะเป็นพวกไฟตัดหมอกแค่น นะเห็นปะไฟกับโปรเจคเตอร์พร้อม นะอ่ะคานหน้าก็ เดิมๆครับ นะสวยงาม เครื่องก็ชุดท่ออินเตอร์ ใส่ในเดิมก็อาจจะมี remap มานะแต่ว่าเครื่องพวกใส่ในพวกอย่างเดิมสเต็ปไล่ข้างมาเล็กน้อย นะฝาโปร่งก็ฝาโปร่งหม้อกอเดิม อ้าวจบ0 บาท รับรถคันนี้นะฟรีดาวน์ปีแรกงวดผ่อน6,000หลังจากนั้นผ่อน9,000กว่าตลอดสัญญา แคปหน้าจอเอาส่วนลดไป20,000ฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนบัตรประชาชนใบเดียวรับรถนะวิธีการจอง add ไลน์ไปที่ไลน์แอดกดลิงก์นะช่องโปรไฟล์ Facebook หรือ TikTok หรือ YouTube Channel นะส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่เข้ามา 3 อย่าง เดี๋ยวไอ้จัดให้ฟรีทุกค่าดำเนินการ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง รอบอรอบอจัดส่งมารอบอครับพี่น้อง พร้อมกับเสียงหวานนะ เอาไปเฮ็ดกินครับพี่น้องวัยรุ่นเก้า